ทับทิมเรียนจบปริญญาเอก เรียกได้ว่าเป็นอีกนางเอกสาวสวยที่ได้อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่ด็อกเตอร์ป้ายแดง ทับทิมอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์ หลังจากที่เพจ ซี เอช เจ็ด เอช ดี ได้โพสต์รายละเอียดระบุว่า ขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวสวยและพิธีกรคนเก่ง ทับทิมอัญรินทร์ที่ล่าสุดเรียนจบปริญญาเอก และเตรียมตัวเป็นด็อกเตอร์ป้ายแดงแล้วจ้า นอกจากนี้สาวทับทิมอัญรินทร์ยังโดนโพสต์คลิปวิดีโอขณะสวมชุดครุยพร้อมหมุนตัวดีใจไปมา ก่อนระบุคำบรรยายเพิ่มเติมว่า Doctor Degree is loading สอบผ่านแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้นะคะ พร้อมอีโมจิชวนซึ้ง ท่ามกลางคำยินดีจากแฟนๆ ที่ต่างส่งผ่านคอมเมนต์ให้เจ้าตัวอย่างคับคั่ง สำหรับทับทิมอัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ ทั้งยังประกวด Cleo Star Popular Vote สองพันเจ็ด และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง อุทัยทิพย์ Freshie Idol สองพันแปด มีผลงานละครเรื่องแรก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่องรักแท้แก้ได้คู่กับออฟชนะพลสัตยา หลังจากนั้นก็มีผลงานละครอีกหลายเรื่อง เช่น ธิดาวานอนสอน คู่กับเขตฐานทัพ และตะวันยอแสง รวมถึงซิทคอมเรื่องกำนันอีทเป็นต้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทับทิมอัญรินทร์รับบทนางเอกครั้งแรก ซึ่งได้รับกระแสตอบรับอย่างท่วมท้น จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้พลิกบทบาทมาเล่นเป็นตัวร้ายครั้งแรกในบทอสูรน้อยดารกา จากละครอสูรน้อยในตะเกียงแก้ว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าตัวก็ได้มีโอกาสประชันบทบาทกับนางเอกรุ่นพี่ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่ม และเอมมี่มรกตกิติสาระในละครเรื่องอาญารัก